มาอวยพี่ผมไม่ลืมพี่หรอก
เฟซบุ๊กพี่เอาวันเกิดพี่ออก
โอ้โหจบแล้วพี่
<laughs> Public YouTube Broadcast รอแป๊บนะ มายังวะ
แล้วผมต้องไปกินน้ำที่ไหนวะเนี่ย
ที่พี่ปักไอ้นี่ไว้อ่ะ
ปักน้ำมันนะพี่
เออ
ได้เลย
เอาว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าเกิดเฟซบุ๊กพี่
แต่มันเลยมาแล้ว
ถ้าเอ้ยไม่เป็นไรปีหน้าเดี๋ยวพี่
เลยมาแล้ว
ถ้าเอ้ยไม่เป็นไรปีหน้าเดี๋ยวผมมาอวยพี่ผมไม่ลืมพี่หรอก
อ่าฮะ ทำไมในเกมมันมืดจังวะ แป๊บนึงนะ
ปรับแสงใน OBS ออกพี่
ไม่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 ไอมันเหมือนว่ามันหาเกมไม่เจออะ น่าจะต้องเลือกเป็นเดสก์ท็อป
หาเกมใน OBS อ๋อพี่ต้องไอ้นี่พี่อะไรวะ เออเขาเรียกอะไรวะพี่ต้อง run OBS เป็นไอเนี่ย
เดสก์ท็อปปะ
run admin นะพี่
ยังไงวะ
เออพี่คลิกขวาที่ OBS อ่ะพี่ต้องออก OBS ก่อนแล้วเข้าใหม่คลิกขวาที่ OBS นะพี่แล้วพี่ก็
อ๋อ
run admin มา มันถึงจะใช้ได้ OBS มันอย่างนั้นเลย
คือ